ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับ เข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับท่าน คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันมาด้วยตลอดด้วย คลิปนี้เนี่ยแนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับงวด หนึ่งกรกฎาคม ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเราไปชมกันเลย เราไปชมกันเลยครับท่านเจ้านี้ก็เป็นแนวทางของกัปตัน เป็นแนวทางสิบล่างสามตัว เจ้าของแนวทางก็ฝากมา ศูนย์ สองสี่ ศูนย์สองสี่ ฝากมาสามตัวเป็นแนวทางก็ขอบคุณมากเลย ชมต่อกันครับเจ้านี้เนาะก็เป็นแนวทาง ดับ ดับล่างเนาะฝากมาในทางดับล่างตัวเดียวเจ้าของข้อมูลก็ฝากมาดับ ดับสองนะฝากมาดับสอง ก็ขอบคุณมากเช่นกัน อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับสอง ต่อมา ครับใบนี้ก็เป็นแนวทางหน่วยล่างเนาะของกัปตัน สองสามสี่สองสามสี่ ฝากมาสามตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วก็ฝากมาเก้าศูนย์หนึ่งก็ผ่านศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสองสามสี่ ต่อมาใบนี้ครับเจ้าของข้อมูลก็ฝากมาแนวทาง ร้อยสิบหน่วย เข้าชุด ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์แปดห้า ศูนย์สองศูนย์ ศูนย์สองหนึ่ง ศูนย์สองห้า ศูนย์หกศูนย์ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์หกห้า เจ็ดแปดศูนย์ เจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดแปดห้า เจ็ดสองศูนย์ เจ็ดสองหนึ่ง เจ็ดสองห้า เจ็ดหกศูนย์ เจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดหกห้า ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทางของทะเลใจ โทษทีเป็นแนวทางของ ปริญญาใจนะท่านหัวใจเพื่อเธอเนาะ แนวทางเลขตารางนะ สาม สี่ หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด หก สาม สี่ หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด หก ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อมาใบนี้ครับก็เป็นแนวทางของปริญญาใจเนาะสาลาพัดใจ หัวใจเพื่อเธอเนาะฝากมาเด่นสามกับสี่ฝากมาเด่นสามกับสี่ และก็เด่นห้ากับหก คู่เบิร์นเนาะสาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า หก หก ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง เด่นล่างสองตัว เจ้านี้ครับก็ฝากมา เจ็ดเก้านะเจ็ดเก้าเป็นแนวทาง เน้นสิบล่างเนาะฝากมาเจ็ดเก้าอดีตที่แล้วก็ฝากมา หนึ่งกับสามก็ผ่านสาม ต่อมาใบนี้ครับก็เป็นแนวทางรวมรวมชุดรวมชุดสองตัวล่าง ก็ฝากมาหกสองคู่เดียวหกสองคู่เดียว ก็คัดตัวดับตัวเด่นก็ฝากมาชุดหกสองรองหกเจ็ด หกสอง รองหกเจ็ด ต่อมาครับใบนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งใบรวมเด่นคู่สองตัว ฝากมาหกสองการหกเจ็ดเนาะจากหลายแนวทางเช่นกัน ก็เป็นแนวทางรวมเด่นคู่ล่างเนาะจากย่าโมและก็มะลิเนาะและก็อีกหลายท่านเนาะ ฝากมาคู่หกสองการหกเจ็ดเช่นกัน ต่อมาครับใบนี้เนาะก็เป็น แนวทางของปลายฝัน ฝากมา แนวทางวิ่งโบนเนาะวิ่งโบนสองตัว ฝากมาหกแปดหกแปดฝากมาสองตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยสำหรับข้อมูลที่แบ่งปัน ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทางสิบหน่วยบนเนาะฝากมา สิบบนที่เก้าหนึ่ง และก็หน่วยบนที่หนึ่งเจ็ด และก็ หน่วยบน อีก เจ็ดนะ ก็ฝากมา เป็นแนวทาง เด่นบนเนาะ หน่วยบนจะฝากมาสองสุดต่อมาครับ ใบนี้ครับก็เป็นแนวทาง หน่วยล่างคู่คี่ เจ้าของแนวทางท่านนี้ก็ฝากมาที่ หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า อดีตเก่าที่แล้วก็หลุดนะ อดีตเก่าที่แล้วก็เป็นเลขคู่เนาะ เป็นเลขคี่นะ ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง มนุษย์ล่าฝันน้ำนอง ฝากมาเน้นล่างตรอง แปดสาม แปดสาม การแปดเจ็ดฝากมาคู่เดียวแปดสามการแปดเจ็ด ก็เป็นแนวทางของมนุษย์ล่าฝันน้ำนองแบ่งปัน อีกหนึ่งแนวทางด้วยครับต่อมาครับใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทางสอล่างสอล่างก็คือแนวทางสิบล่างเนาะ ฝากมาสี่แปด สี่แปด ฝากมาเป็นเลขคู่ศูนย์ สอง สี่ หก แปด แต่ดึงสี่แปด เน้นสองตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูลต่อมาเจ้านี้เนาะชายเล็ด ชายเล็ด แนวทางสิบล่าง สอง เจ็ด แปด เก้า สอง เจ็ด แปด เก้า ก็ฝากมา สี่ตัวเป็นแนวทาง ก็เป็นแนวทางสามสุดชุดเนาะ สอง เจ็ด แปด เก้า ต่อมาครับ หน่วยล่างเนาะชายเล็ด สามสุดก็รวมโชนที่ศูนย์ สาม ห้า สี่ ศูนย์ สาม ห้า สี่ สี่ตัว ชนสี่ตัว หน่วยล่าง ก็ขอบคุณอย่างแรงเลย สำหรับแนวทาง ต่อมาเจ้านี้ครับเนาะ Athip นะ Athip ก็ฟังมา อีกหนึ่งแนวทางสิบล่าง ฟังมาหกสี่ ฟังมาหกสี่ ตัวเต็มก็ฟังมาสามหกเก้าสองสี่ แต่ดึงหกสี่ ก็ขอบคุณมากเช่นกันเนาะ ต่อมาครับใบนี้ครับนะ bew และก็ผู้ใหญ่ฝากมาแนวทางสอล่าง นอล่าง ฝากมา สอล่างสิบล่างที่เจ็ดแปดเก้าศูนย์ เจ็ดแปดเก้าศูนย์และก็ หน่วยล่างที่ห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปด ก็เป็นแนวทางสิบหน่วยล่างก็ขอบคุณมากเลย
ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย